สวัสดีจ้า มาเด้อ มากินข้าว มากินข้าวกับแม่เนียมเด้อ ตำบักฮุ่งกับไก่อบ ที่อบให้เบิ่งมื้อเช้าแล้ว บัดนี้ก็สิมากินเด้อ มื้อนี้หิว ก็เลยสิมากิน มามามา แกงไก่ใส่เส้น หมา เลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่ง มันได้ยินหมู่มันเห่า มันก็เห่า แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ ข้าวเหนียวก้อนใหญ่ๆ ไก่อบ ถืกคิงหลาย ผักกันจอง ผักชีลาว กินหยังกะแซ่บฮะนี่ กำลังแซ่บ บ่มีความสิเว้า ได้หยังกิน มากินนำกันเด้อ ของโปรดเลย ตำบักหุ่งนี่ พุ้นน่ะ ข้าวเหนียวอ่ะ คุยแกงเส้น แซ่บแฮง มื้อใดก็ถ่ายเห็นแต่กระทะกับมือเนาะ <laughs> ก็ยังว่าเฮ็ดกับข้าวเนาะ แซ่บให้ แซ่บตำบักหุ่งจนลืมกินไก่ กัดเลย มันจั่งถึงใจ กินผู้เดียวเด้จั่งกล้าเฮ็ดนี่ กินหลายคนบ่กล้า เห่าดีแท้หมา โอเคเนาะ ก็เฮ็ดกินเบิ่งเด้อวันหยุด เอาตามใจเต็มที่เลย ส่ำนี้ล่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เนียมแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ ผู้กดติดตามแล้วก็ได้ ขอบคุณมากๆ เจอกันใหม่เมนูหน้า คลิปหน้า สวัสดีค่ะ